กฏแห่งกรรมเรื่องที่77ผู้ทรงศีล โลกมนุษย์ที่เราอยู่ทุกวันนี้ ยังมีสิ่งลี้ลับที่มนุษย์หาเหตุผลไม่ได้ และที่เรายังไม่รู้อีกมากมายเช่นเรื่องภูตผีปีศาจและเรื่องวิญญาณ เราอยากรู้อยากศึกษายิ่งลึกลับยิ่งน่ากลัวขนพองสยองเกล้าเพียงไร ก็ยิ่งชวนให้มนุษย์อยากรู้อยากเห็นมากขึ้น เหมือนยิ่งห้ามก็ยิ่งยุ แม้จะเสี่ยงอันตรายก็ไม่ย่อท้อเห็นเป็นของตื่นเต้นสนุกสนาน บางคนรู้ว่าสถานที่ใดมีภูตผีปีศาจก็อยากไปดูแต่ใจก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้า แต่ตาก็ยังอยากมองอยากเห็นอยากดูอยากรู้ แต่เมื่อถึงเวลาจริงจัง ขาก็เตรียมท่าจะวิ่ง พอเอะอะตกใจก็วิ่งท่าเดียว แต่บางคนก็มีใจเข้มแข็งกล้าหาญสติมั่นคงไม่กลัว อยากจะพบอยากจะเห็นจะได้พิจารณาหาเหตุผลมาพิสูจน์มาเป็นหลักศึกษาค้นคว้าต่อไป ส่วนมากพบแต่หลอกลวงหาประโยชน์บางครั้งก็พบของจริงเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ยากที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ มนุษย์เราส่วนมากรู้แต่เพียงว่าเมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับเป็นธรรมชาติหรือธรรมดาของสิ่งมีชีวิต อยู่ใต้ดวงอาทิตย์ภายในโลกนี้ เพราะเกิดกับตายเป็นของคู่กัน แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเมื่อตายแล้ววิญญาณนั้นไปอยู่ที่ไหน แล้วจะมีความรู้สึกอย่างไร นี่ก็เป็นสิ่งลึกลับยังไม่สามารถคลี่คลายให้แจ่มแจ้ง นักค้นคว้าหลายชาติหลายประเทศ ได้พยายามศึกษาหาเหตุผลมาเผยแพร่ให้โลกได้รู้ได้เห็น ค้นคว้าหาความจริงในเรื่องทำนองนี้ แต่ก็ยังไม่มีใครที่มีความสามารถพอที่จะแสดงให้โลกรู้ เห็นทางเหตุผลที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยหลักฐานคงได้เห็นแต่เงาลางๆเลื่อนลอย ยังไม่สามารถจะหยิบยกขึ้นมาอธิบายเป็นพยานหลักฐานให้ความสว่างแจ่มชัดได้ ยังคงลี้ลับไปตามเดิม ข้าพเจ้าก็เคยได้รับทราบโดยมีผู้มาเล่าเองหรือบันทึกเป็นจดหมายส่งมา เรื่องเหตุการณ์ประหลาดมหัศจรรย์เช่นเดียวกันนี้มีมากราย แม้จะหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่ก็ได้พยายามพิจารณาหาเหตุผล และสิ่งแวดล้อมมาประกอบเป็นหลักของผู้ที่มีประสบการณ์ หรือผู้ที่นำเรื่องเล่าให้ฟัง สมควรจะเชื่อได้เพียงใด เมื่อได้พิจารณาดูแล้วก็เห็นเป็นผู้ประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีหลักฐานมั่นคง มีความรู้สูงพอที่จะไม่งมงายในสิ่งลี้ลับ ซับซ้อน และไม่หวังสิ่งใดแลกเปลี่ยนตอบแทนมุ่งหวังเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมด้วยจิตศรัทธา แม้จะเป็นประสบการณ์ในเวลาสลบหรือจิตดับไปชั่วระยะหนึ่ง ก่อนที่จะฟื้นคืนชีวิตกลับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่ท่านเล่านั้นไม่มีข้อสงสัย แม้จะไม่มีเหตุผลพยานหลักฐานมายืนยันก็ดี ผู้เล่าก็มีเกียรติพอที่จะเชื่อถือได้ และเรื่องก็เกิดประโยชน์แก่สังคมทั่วไปในทางที่ดี ไม่เป็นพิษภัยแก่ผู้อ่านผู้รู้ ส่วนการเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของท่านที่จะพิจารณาดูเอง ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ ก็นำมาเรียบเรียงคำพูดต่อเติมเหตุผลมาเล่าสู่กันฟัง ดังที่ข้าพเจ้าจะเล่าต่อไปนี้ เมื่อต้นเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2510 ข้าพเจ้าไปเยี่ยมคนไข้ในห้องพิเศษที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง บังเอิญพบกับนายแพทย์กับภรรยามาเยี่ยมไข้อยู่ในห้องก่อน บังเอิญพบกับนายแพทย์กับภรรยามาเยี่ยมไข้อยู่ในห้องก่อนข้าพเจ้า เรารู้สึกดีใจมากที่ได้พบกัน เพราะนายแพทย์ผู้นี้เป็นเพื่อนสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ เมื่อเรายังเป็นโสดด้วยกัน ภายหลังหมอแต่งงานแล้ว เราจึงห่างเหิน หาเวลาพบกันยากขึ้น นานๆจึงจะได้พบกันสักครั้งหนึ่ง และหมอกับภรรยาก็เป็นผู้ติดตามสนใจในหนังสือชุดกฏแห่งกรรม หรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วของข้าพเจ้าตลอดมา วันนั้นเราได้สนทนากันในเรื่องต่างๆ มีทั้งสาระและไม่มีสาระ ตอนหนึ่งภรรยาของหมอได้เอ่ยขึ้นกับข้าพเจ้าว่า ดิฉันมีเรื่องประหลาดมหัศจรรย์จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของดิฉันเอง บางเรื่องที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นประโยชน์บ้าง ความจริงตั้งใจไว้ว่าจะพาเพื่อนที่มีประสบการณ์นี้ไปหาคุณที่บ้านนานแล้ว แต่บังเอิญเวลานี้แกออกไปทำไร่อยู่ต่างจังหวัด นานๆจึงจะเข้ากรุงเทพสักครั้งหนึ่ง ดิฉันเลยถือโอกาสเล่าแทนเสียเองในวันนี้ คิดว่าหากว่าเจ้าตัวเข้ามากรุงเทพเมื่อใด ก็จะพาไปพบคุณที่บ้าน ข้าพเจ้ากล่าวขอบใจที่ได้กรุณาสละเวลาเพื่อเล่าเรื่องที่มีสาระประโยชน์ให้ฟัง แล้วคุณนายของหมอก็เล่าเรื่องประหลาดให้ฟังในห้องของคนไข้จนจบ แล้วข้าพเจ้าก็จำทุกตอนมาเรียบเรียงขึ้น เพื่อนของภรรยาหมอข้าพเจ้าสมมุติชื่อว่าคุณปราณี เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แต่มีความรู้สึกว่าเกิดมามีกรรม ลึกลับ ที่เป็นเงาติดตามชักนำให้ประสบอุบัติเหตุอยู่เสมอ หากมีความรู้สึกสังหรณ์ใจเมื่อใด ก็จะต้องมีเรื่องเกิดขึ้น บางครั้งเมื่อนั่งอยู่ในรถยนต์ รถคันนั้นก็ถูกชน หรือนั่งสามล้อก็ต้องตกคูคลอง ถ้าอยู่บ้านก็จะตกกระไดบ้าน ชะตาชีวิตของเธอประสบเหตุบ่อยครั้ง และเกิดซ้ำๆกันจนรู้สึกหวาดกลัว รู้ตัวว่าเกิดมาอาภัพเป็นคนเคราะห์ร้ายผิดกับผู้อื่น เมื่อเธอมีโอกาสทำบุญให้ทานครั้งใด ก็อธิษฐานจิตขอให้สิ่งลี้ลับที่คอยติดตามสนองนั้น ขอให้ยุติสิ้นสุดเสียที การสังหรณ์ใจเท่ากับเป็นลางบอกล่วงหน้า จึงทำให้คอยระวังตัวอยู่เสมอไม่ประมาท แต่ก็หนีไม่พ้น ครั้งหนึ่ง คุณปราณีกับบุตรชายได้ไปพักที่จังหวัดภาคใต้ เช้าวันนั้น เธอรู้สึกมีศรัทธาอยากจะถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ แต่คอยอยู่หน้าที่พักไม่เห็นพระสงฆ์ผ่านมา เห็นจะเป็นเวลาสาย พระที่ออกมาโปรดสัตว์กลับไปวัดหมดแล้ว เธอไม่ได้ละความพยายามที่จะได้ นำภาชนะใส่โจ๊กหมูนำเข้าไปในวัดหนึ่ง ในจังหวัดนั้นเพื่อถวายพระ เธอเข้าไปในเขตวัดเห็นเงียบสงัดเหมือนไม่มีผู้คน เธอได้เที่ยวเดินหาพระสงฆ์เพื่อจะได้ถวายอาหาร ที่สุดก็มาพบพระสูงอายุองค์หนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในกุฏิแคบๆ เธอมีความดีใจมาก ตรงเข้าไปถวายนมัสการ และถวายโจ๊กที่นำมานั้นแก่ท่านทันที เมื่อพระองค์นั้นท่านรับประเคนแล้วก็มีศิษย์ออกมาเพื่อตักถ่าย ศิษย์ท่านพูดขึ้นว่า เช้าวันนี้อาจารย์ยังไม่ยอมฉันอาหาร บอกว่าคอยก่อน ประเดี๋ยวจะมีคนเอาของมาถวาย แล้วท่านจึงฉันเช้า แต่แล้วพระอาจารย์องค์นั้นก็พูดขึ้นว่า อาตมากำลังคอยโยม และรู้ว่าโยมกำลังจะมีเคราะห์หนัก เธอตกตะลึงเมื่อท่านและลูกศิษย์ได้พูดเช่นนั้น เธอจึงพูดว่า มีทางใดที่จะแก้เคราะห์กรรมที่อีฉันจะต้องรับบ้างคะ หลวงพ่อพระองค์นั้นยิ้มและพูดว่า อาตมาจะให้พระไว้ป้องกันตัว แต่โยมต้องติดตัวเสมออย่าทำหายนะ พูดแล้วท่านก็หยิบพระเครื่ององค์หนึ่งออกมาวางไว้ให้ตรงหน้า เธอรีบกราบท่านด้วยความดีใจ แล้วก็หยิบเอาพระองค์นั้นขึ้นมาจบไว้เหนือหัว หลังจากนั้นเธอก็นั่งรถไฟกลับกรุงเทพพร้อมบุตรชาย เวลาอยู่ในรถไฟก็หยิบพระขึ้นมาอวดบุตรชายว่า ไปได้มาจากวัด เมื่อนำโจ๊กไปถวาย เมื่อนำมาพิจารณาแล้วก็เห็นเป็นหลวงพ่อทวด ที่มีผู้นิยมกันมาก แต่เป็นที่น่าเสียดาย เพราะพระองค์นั้นได้ถูกฉกไปเมื่ออยู่ในรถไฟ ในเวลาที่เธอเผลอ เธอรู้สึกเสียดายและเสียใจมาก เมื่อรู้ว่าพระเธอหาย สงสัยว่าคนโดยสารมาในรถคันเดียวกัน คอยฉกเอาไปในเวลาที่เธอเผลอ เธอรู้ว่ากรรมของเธอยังไม่สิ้นสุด เธอยังต้องผจญกรรมต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด วันหนึ่งคุณปราณีได้มีธุระจำเป็นจะไปหาเพื่อนหญิงของเธอผู้หนึ่ง เมื่อออกจากบ้านแล้วก็นึกสังหรณ์ใจว่า จะเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแก่เธอเป็นแน่ เธอจึงคอยระมัดระวังตัวไม่ประมาท ครั้นเดินทางจะผ่านเข้าบ้านเพื่อน เป็นลานกว้างสนามใหญ่ เห็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่อย่างสนุกสนาน ด้วยความระมัดระวังตัวไม่ประมาท เธอจึงเดินอ้อมลานสนามห่างไกลออกไปจากฝูงเด็กที่กำลังเล่นกันอย่างชุลมุน เธอคิดว่าการเดินอ้อมเสียเวลาไกลออกไป แต่ก็ปลอดภัยดี เมื่อไปถึงบ้านเพื่อนเสร็จธุระแล้ว เพื่อนก็ติดตามออกมาด้วย ครั้นออกมาจากบ้านเพื่อนแล้ว เธอก็เดินอ้อมลานสนามหลีกเลี่ยงเด็กที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนของเธอเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะ และบอกว่า ให้เดินตัดสนามเร็วกว่า จะเดินอ้อมไปไกล ให้เสียเวลาทำไม เธอได้บอกเพื่อนว่าไม่อยากเดินลัดตรง เพราะกลัวเด็กๆจะวิ่งมาชนเอา เพราะกำลังเล่นเพลินๆ เพื่อนของเธอหัวเราะแล้วบอกว่า เธอขี้ขลาดไม่เข้าเรื่อง มองไม่เห็นว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น การเดินตัดตรงไปดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปเปล่าๆ เมื่อเด็กๆเห็นเราเดินผ่านก็คงหยุดเล่นจนกว่าเราจะเดินผ่านไป หรือไม่ก็เตะลูกบอลไปทางอื่น เมื่อเห็นเพื่อนทักท้วงก็นึกเกรงใจ เดินตามเพื่อนซึ่งเดินนำหน้าตัดสนามด้วยใจไม่สบายนัก เพราะมีความหวาดกลัว จะเป็นเพราะบังเอิญ หรือมนุษย์เราทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตัวหนีกรรมไม่พ้น พอเธอเดินตามเพื่อนมาถึงกลางสนามเห็นเป็นเวลาคราวเคราะห์หรือการสังหรณ์ใจไม่ผิดพลาด ลูกบอลที่เด็กวัยรุ่นกำลังเตะกันอยู่ห่างไกลนั้น ด้วยความแรงของผู้เตะ บอลได้แล่นแหวกอากาศตรงมาโดนศีรษะของเธอเข้าอย่างเต็มแรง ทำให้เธอหน้ามืดหมดสติล้มลงกลางสนามทันที เพื่อนของเธอตกใจมาก เมื่อเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไม่นึกไม่ฝัน และเด็กวัยรุ่นที่กำลังสนุกสนานต่างพากันตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อได้สติเพื่อนของเธอและเด็กๆก็พากันเข้าประคองลุกขึ้นไปปฐมพยาบาลจนพักใหญ่ เธอจึงได้สติฟื้นขึ้นมา แต่เหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป เพราะปรากฏว่าดวงตาทั้งสองข้างของคุณปราณีได้มืดมัวบอดมองไม่เห็นแสงสว่างอะไรอีก เธอตระหนกตกใจมากที่มาตาบอดอย่างปัจจุบันทันด่วน เธอเสียอกเสียใจ เพื่อนก็รีบนำเธอส่งโรงพยาบาลทันที เพื่อให้นายแพทย์รีบจัดการรักษาพยาบาลด่วน เมื่อนายแพทย์รีบลงมือตรวจ แล้วก็รีบทำช็อกทันที และปรากฏว่าในการทำช็อกได้ผล เพราะทำให้ตาเธอกลับเห็นแสงสว่างอย่างเดิม เธอดีใจ เพราะทำให้ชีวิตของเธอมีความหวังขึ้นมาทันที แต่อาการทางร่างกายและสมองเธอยังไม่ปกติ หมอได้สั่งจ่ายยาและให้กลับไปพักรักษาที่บ้าน เห็นจะเป็นเพราะทางสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก จึงต้องนอนป่วยอยู่ที่บ้าน และได้อาศัยญาติและบุตรเป็นผู้พยาบาล วันหนึ่งจะเป็นเพราะความหลงลืมหรือเป็นการเข้าใจผิดเธอได้กินยามากเกินขนาดเข้าไป เห็นจะเป็นเพราะแรงมาก ต่อมาทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นแก้ไขไม่ทัน และการที่หัวใจหยุดเต้นนั้นหมายถึงการดับของชีวิต จะนานเท่าใดไม่ปรากฏ พวกญาติและลูกๆเมื่อมาพบเธอหมดลม ก็เกิดตกใจโกลาหลวุ่นวายกันใหญ่ในหมู่ญาติพี่น้องและลูก ต่างก็ร้องไห้อาลัยเสียอกเสียใจผู้จากไป แต่ยังไม่ทันได้คิดจะจัดการสิ่งใดกับร่าง คุณปราณีก็เกิดมีลมหายใจฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างประหลาดมหัศจรรย์ ทำให้ลูกๆและญาติพี่น้องลืมความโศกเศร้า หลังจากคุณปราณีฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากกินยาเกินขนาดไปแล้วเธอก็หมดความรู้สึก แล้วเธอก็กลับรู้สึกว่าตัวมายืนอยู่ที่ถนนสายหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน รู้สึกว่าบ้านช่อง ถนนหนทางผิดแปลกกว่าบ้านเรามาก มีผู้คนบ้านเรือนมากมาย ผู้คนแต่งตัวสวยงาม เมื่อมามองดูตัวของเธอแล้วก็รู้สึกว่าผิดกันไกลกับผู้คนที่เห็นมาก เพราะได้สวมแต่เสื้อชั้นในและผ้าซิ่นเก่าๆที่สวมสำหรับนอนป่วยอยู่บนเตียงในบ้านเท่านั้น มายืนพิจารณาดูแล้วก็รู้สึกอายตัวเอง และยืนมองดูคนแต่งตัวสวยๆงามๆยืนคอยเป็นกลุ่มๆเป็นหมู่ พอมีรถแล่นมาหยุดจอดตรงนั้น คนพวกนั้นก็รีบพากันขึ้นรถ เมื่อคนเต็มรถแล้วรถก็วิ่งออกไปทันที และมีคนมาบอกใหม่ คอยอยู่ที่นั่นอีกพอรถมาจอดก็พากันขึ้นรถเต็มแล้วก็แล่นออกไป เช่นนี้คันแล้วคันเล่า คนก็พากันมายืนรอคอยมากมายไม่รู้สิ้นสุด รถคันนั้นก็แปลกประหลาดกว่ารถธรรมดาไม่เหมือนรถประจำทางที่เคยเห็นในบ้านเมืองเรา เธอยืนคิดแล้วคิดอีกว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จะเดินทางไปทางไหนก็ตัดสินใจไม่ถูก จะลองไปถามชาวเมืองดูว่าเมืองนี้เป็นเมืองอะไร อยู่ที่ไหน เมื่อเธอเห็นคนเดินมาก็ตรงเข้าไปถามว่า คุณคะกรุณาบอกดิฉันให้ทราบว่าเมืองนี้เป็นเมืองอะไร ดิฉันกำลังอยู่ที่ไหนดิฉันงงเต็มทีแล้ว แต่ผู้ที่ถูกถามรู้สึกเหมือนไม่สนใจ เดินผ่านไปคล้ายกับไม่เห็น แม้เธอจะถามคนที่เดินผ่านทุกคน ไม่ว่าหญิงชายก็แสดงกิริยาเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสนใจหยุดพูดกับเธอเลย เธอคิดแล้วก็น้อยใจ นึกในใจว่าคนพวกนี้ทำไมถึงใจร้าย ไม่มีจิตเอื้อเฟื้อ แม้เพียงแต่จะเสียเวลาหยุดพูดด้วยก็ไม่ยอม เมื่อคิดว่าที่นี่ไม่มีใครเขาพูดกับเรา เราจะมายืนอยู่ทำไม ลองขึ้นรถไปที่อื่นดีกว่า คิดแล้วก็เดินไปยืนรอรถรวมอยู่ในหมู่คนเหล่านั้น เมื่อรถมาจอดแล้วก็รีบขึ้นไปนั่งบนรถทันที ขอแต่พาให้ไปให้พ้นคนบ้าๆใบ้ๆก็แล้วกัน ในรถมีลวดลายวิจิตรงดงาม แต่เธอไม่มีจิตใจจะชมอะไร เมื่อคนขึ้นเต็มรถยังไม่ออกเธอทนไม่ไหวจึงหันไปถามคนนั่งข้างๆว่า คุณคะรถคันนี้ทำไมยังไม่ออกเหมือนคันอื่นๆและจะไปที่ไหนคะ ในรถทุกคนนิ่งเงียบกันหมด ไม่มีใครเอ่ยปากตอบคำถามของเธอเลย ต่างก็นั่งหุบปากนิ่งเหมือนไม่เห็นไม่ได้ยินเธอพูด แม้เธอจะหันไปถามคนที่นั่งข้างๆทั้งซ้าย ทั้งขวา ก็ไม่มีใครสนใจตอบ แม้จะมองดูหน้าเธอก็ไม่มี เธอแค้นใจอยากจะตะโกนออกมาดังๆว่า ทำไมพวกคุณเป็นใบ้เป็นบ้าไปหมดแล้วหรือจึงไม่ยอมตอบคำถามของฉันปล่อยให้ฉันพูดอยู่คนเดียว ทำไมถึงใจร้ายอย่างเลือดเย็นเช่นนี้ เธอคิดแล้วก็อยากจะร้องไห้คิดว่าพวกเหล่านี้เห็นเธอเป็นตัวอะไรที่น่ารังเกียจจึงไม่ยอมพูดด้วย มันทรมานจิตใจ เพราะรถคันนั้นแม้จะมีคนนั่งเต็มรถก็ไม่ยอมออก ยังจอดนิ่งเฉยอย่างไม่รู้ไม่ชี้ คนนั่งอยู่ในรถก็ไม่เห็นมีใครเดือดร้อน ไม่เห็นมีใครบ่น ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้รถมาจอดเมื่อคนนั่งเต็มแล้วก็รีบออกทันที แต่คันนี้เมื่อเธอขึ้นมานั่งด้วย รถกลับจอดนิ่งไม่ยอมออก เธอคิดในใจว่าคงจะเป็นเพราะเธอคนเดียว ที่เขารังเกียจรถจึงไม่ยอมออกเมื่อเธอมานั่ง เธอคิดแล้วก็น้อยใจที่เธออยู่ในแผ่นดินแปลกประหลาดอย่างโดดเดี่ยว รู้สึกว้าเหวกลุ้มใจแทบบ้า คิดว่าเราจะทำอย่างไรดี เธอคิดถึงตัวเองคิดถึงบ้านคิดถึงลูก เธอคิดถึงญาติพี่น้อง และเธออดกลั้นความรู้สึกเสียใจไม่ไหว ในที่สุดเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น เป็นทางระบายของความรู้สึก แต่แล้วก็ห้ามใจคิดว่า เราจะเสียใจจะร้องไห้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ใครเขาจะช่วยได้นอกจากพระ ที่สุดเธอก็นึกถึงพระได้จึงอธิษฐานในใจ แล้วเธอก็หักใจ เช็ดน้ำตาคิดว่าเมื่อรถเขาไม่ยอมออกเพราะเราคนเดียวก็อย่าไปทำให้ผู้อื่นเขาเสียเวลาเลยเราควรจะลงจากรถดีกว่า คิดแล้วก็มองลงไปดูข้างรถว่า เมื่อลงจากรถแล้วเราจะเดินไปไหนดี กำลังวุ่นวายใจอยู่นั้นสายตามองเห็นพระสงฆ์องค์หนึ่งครองจีวรเหลืองอร่ามกำลังเดินผ่านรถไป เธอตื่นเต้นดีใจตะลีตะลานรีบลงจากรถทันที จะติดตามไปถามท่านรู้สึกท่านเดินเร็ว วิ่งตามไม่ทันต้องเรียกท่านด้วยเสียงดัง กลัวท่านจะไม่ได้ยินว่า ท่านคะโปรดคอยดิฉันเดี๋ยวค่ะเมื่อเธอเห็นท่าหยุดแสดงว่าได้ยิน หันหลังกลับมามองเธอตื่นเต้นดีใจเกิดมีกำลังใจขึ้นมา ที่รู้ว่าท่านได้ยิน และหันมายิ้มอย่างใจดี เธอรู้สึกตัวพองนึกถึงตัวเองคงไม่ว้าเหวอยู่โดดเดี่ยวหมดอาลัย บัดนี้มีความหวังอย่างน้อยก็ยังมีพระภิกษุผู้ทรงศีลให้ความเอ็นดู เมื่อเธอรีบวิ่งไปทันท่านแล้ว ก็ย่อตัวยกมือขึ้นนมัสการด้วยความตื้นตันใจ จนน้ำตาไหลเพราะความปลาบปลื้ม เมื่อเห็นผ้ากาสาวพัสที่ท่านครองอยู่เป็นเครื่องหมายแห่งความกรุณา ช่วยสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ เธอตั้งใจว่าจะถามอะไรแก่ท่านก็พูดไม่ออก อึกอักเพราะดีใจจนพูดอะไรนึกอะไรไม่ถูก เมื่อท่านเห็นเช่นนั้นก็ยิ้มพลางถามเธอด้วยเสียงที่เจือปนด้วยความเมตตาว่า นี่โยมไปอย่างไรจึงมาที่นี่ได้ล่ะ เธอตอบอย่างละล่ำละลักว่าดิฉันไม่ทราบว่ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร จำได้แต่เพียงว่าดิฉันนอนป่วยอยู่ที่บ้าน แต่แล้วไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ แล้วมันยิ่งแปลกที่ดิฉันจะไปพูดกับใคร ไม่มีใครเขาพูดด้วย ดิฉันกำลังจะเป็นบ้าอยู่แล้ว แต่เคราะห์ดีที่ดิฉันมาพบท่าน แล้วนี่ดิฉันจะทำอย่างไรจึงจะกลับบ้านได้ล่ะคะ ท่านโปรดช่วยชี้ทางให้ดิฉันด้วย พระภิกษุรูปนั้น ท่านนิ่งฟังเธอพูดอย่างละล่ำละลักจนจบข้อความ แล้วก็ยิ้มอย่างใจดีพลางพูดว่า โชคดีที่มาพบอาตมา โยมอยากจะกลับเพราะคิดถึงบ้านหรือ เธอรีบตอบโดยไม่ต้องคิดว่า อยากกลับจริงๆค่ะ คิดถึงบ้านเต็มทีแล้ว เธอตอบท่านแล้วรู้สึก มีจิตชุ่มชื่นขึ้นมาทันที มีความแน่ใจว่าท่านคงจะช่วยชี้ทางให้กลับบ้านได้ แล้วก็ได้ยินท่านพูดขึ้นว่า ถ้าโยมอยากกลับบ้าน โปรดตามอาตมา มาหานายทะเบียน แล้วท่านก็เดินนำหน้า เธอเดินตามท่านไปด้วยใจที่เบิกบาน เหมือนว่าท่านกำลังมาโปรดให้พ้นทุกข์ ท่านได้พาเธอเดินไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีผู้คนทำงานกันมากมาย ท่านพาเดินตรงไปที่โต๊ะใหญ่อยู่ข้างในที่นั้น รู้สึกว่ามีคนนับถือเคารพท่านมาก ท่านพูดกับชายผู้หนึ่งซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางว่า อาตมาอยากทราบว่า โยมผู้นี้ถึงกำหนดแล้วหรือยัง ชายผู้นั้นแสดงความเคารพนบนอบท่าน รู้ความหมายว่า เป็นเธอดีแล้ว เปิดสมุดดู หันมามองดูเธอแล้วก้มลงดูในสมุดอีก ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง นึกเสียใจนึกว่าเราคงตายแล้ว คงไม่มีหวังจะกลับไปเมืองมนุษย์ได้อีก และเมื่อนายทะเบียนเงยหน้าขึ้นมาพูดกับพระภิกษุรูปนั้นว่า ถึงกำหนดหมดอายุแล้วครับท่าน พอได้ยินคำว่าหมดอายุ เธอใจหายหมดแรงหมดกำลัง เสียใจจะเป็นลมเพราะรู้แน่ว่าตัวสิ้นอายุได้ตายจากโลกมนุษย์แล้ว ต้องจากลูกจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจากทุกสิ่งที่มี นึกเสียอกเสียใจเศร้าโศกมาก แต่แล้วก็ได้ยินเสียงพระสงฆ์รูปนั้น ท่านพูดกับนายทะเบียนว่า อาตมารับรองต่ออายุให้โยมผู้นี้เอง พูดแล้วท่านก็หยิบอะไรมาเขียนส่งให้นายทะเบียน แล้วหันมาพูดกับเธอว่า โยมกลับได้แล้ว เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นก็กลับดีใจ รู้ว่าเธอจะได้กลับบ้าน ไม่ตาย จึงบอกกับท่านว่า เดี๋ยวก่อนค่ะท่าน ขอให้ดิฉันทราบนามของท่านชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ท่านยิ้มแล้วก็พูดว่า อ๋อ เมื่อโยมอยากรู้จักอาตมาจะบอกกับโยมว่า ชาติก่อนอาตมาชื่อบุญชู อยู่ที่พระประแดง โยมรีบกลับเถอะ คนทางบ้านจะได้ดีใจ เธอรู้สึกตื้นตันเมื่อได้ยินชื่อพระสงฆ์รูปนั้น ทั้งไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักท่าน แต่ท่านก็ให้ความเมตตาช่วยเหลือเป็นพระคุณยิ่ง ตั้งใจว่าจะยกมือขึ้นนมัสการท่าน แล้วจะกล่าวขอบคุณท่านที่ได้กรุณาช่วย แล้วก็จะไปกราบขอบคุณนายทะเบียน แต่ไม่ทันจะทำตามความตั้งใจ จิตก็ดับวูบหมดความรู้สึกลงทันที ทั้งที่ยังยกมือพนม ครั้นรู้สึกตัว ก็เห็นมานอนอยู่ที่เตียงในห้องที่บ้าน ซึ่งกำลังนอนป่วย มีความรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกหิวน้ำ แต่ไม่มีแรงพูดได้ แต่ทำปากพะงาบพะงาบไม่มีเสียงออกจากปาก คนเฝ้าที่กำลังร้องไห้ แต่เมื่อเห็นเธอฟื้นขึ้นมาก็ได้พากันดีใจ พอเห็นปากก็รู้ว่ากำลังอยากกินน้ำ จึงช่วยกันช้อนศีรษะขึ้น แล้วก็เอาช้อนตักน้ำลอยดอกมะลิป้อนเข้าปาก ทำให้เธอรู้สึกเหมือนน้ำทิพย์หอมชุ่มชื่นใจ ทำให้เกิดกำลังขึ้นมา แล้วหลับไปอีกพักหนึ่ง ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าร่างกายเข้าสู่ความปกติ แข็งแรง พอที่จะลุกขึ้นนั่งได้ จิตใจสบายขึ้นอย่างประหลาด ได้เล่าเรื่องให้ลูกๆและญาติพี่น้องฟังเหตุการณ์ที่พิสดารและมหัศจรรย์ แล้วได้หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน เมื่อเธอได้เห็นข่าวหนังสือพิมพ์รายวันนั้น ทำให้ตกตะลึง ข้อความในหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวสังคมว่า เช้าวันนี้ คณะสานุศิษย์ของท่านอาจารย์บุญชู อำเภอพระประแดงได้ร่วมใจกันทำบุญครบ7 วันที่ท่านได้มรณภาพอุทิศส่วนกุศลให้แก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว เธออ่านแล้วก็ขนลุก ต้องเบิกตากว้างเพราะตื่นเต้นต่อเหตุการณ์ที่ได้ประสบมาแล้วอย่างประหลาดมหัศจรรย์ ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยรู้จักกับอาจารย์บุญชูมาก่อนเลย จึงเป็นเรื่องแปลก ที่น่าคิด หลังจากฟื้นคืนชีพเธอได้ทำบุญให้ท่านเท่าที่สามารถจะทำได้ เพื่ออุทิศแผ่ส่วนกุศลให้ผู้ที่มีพระคุณที่ได้กรุณาช่วยเหลือให้รอดกลับมาได้ นับแต่นั้นมา เหตุการณ์ที่เคยสังหรณ์ใจว่าจะเกิดอุบัติเหตุบอกล่วงหน้าอย่างที่แล้วแล้วมา ก็ไม่เกิดขึ้นอีก เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจะอธิบายให้แจ่มแจ้งพร้อมทั้งเหตุผลได้ดีกว่านี้ ผู้เล่าเรื่องนี้ก็คือคุณสุดใจตันทสุรัตน์